แล้ว
กูน่ะมึงนั่นน่ะเอาไปข้างนอก
เฮ้ยไอพีทฝั่งมึงอะด้านหัวนะมึง
เอาไม่ถึงยัง
อืมไอคนไอคนหน้าลงอะไม่ไป
มึงไม่ออกไปอีกแล้วลุน่ะ
เฮ้ยมาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นก่อนเดี๋ยวกูนั่น
นานานา
เฮ้ยจระเข้หกขวบ
เห็นแกไหม
อยู่ในห้องนั่นแหละ
แกอยู่ในห้องอะไรแกนอนอยู่
เอาไปยิกเอาไปยิกเดี๋ยวกูลากไปตรงนู้นเลย
บอกเอาเอาเอาโทรศัพท์ให้มาเซอร์เลยก็ได้ธุระจะติดต่อนี่ยากเหลือเกินเนาะเวลาไม่มีโทรศัพท์กัน
แล้วตอนที่ไอเต้ลงไปกูต้องอยู่ stop หรือเปล่า
หายไปเลย
คุณอีโทรมาให้มาเซอร์โทรกลับอะค่ะแกมีธุระด่วน
E A D บอกไป
เออที่เมม
E A D อะค่ะ
ที่เมมไว้อะ
ใช่ใช่
เหมือนใบไม้
ค่ะค่ะ
ไม่ได้
ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วยเด้อ
ก็นี่ไง
กูดิถ่ายไว้เพียบแล้ว
เฮ้ยอีกสักสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าช็อต
เอาเอาเอา
เนี่ยมึงแน่ใจนะเดี๋ยว
อะไร
ตอนที่มึงขึ้นน่ะมึงอย่าให้มันทิ่มนะเว้ยเดี๋ยวหัก
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้โหมันจะขึ้นเขากูอะ
ตีจับดีๆหายเบ้งลงโคน
ทำไม
แกว่าไง
แกบอก
จับไปเต้ดิจับไปเต้ดิ
รีบทำรีบให้เสร็จแล้วค่อยกลับมาเดี๋ยวเซอร์ไม่มีโทรศัพท์เนี่ยเอาให้มาไม่ได้ต้องการเอาโทรศัพท์แกถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วย
ต้องจะถ่ายภาพนี่ยังไงในเมื่อถ่ายวิดีโอกันอยู่
เฟิร์สเฟิร์สก็ไปถ่ายภาพนิ่งไว้นี้ลงให้แกสิใส่แฟลชลงแฟลช
เต้เต้เต้เดี๋ยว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 มึงดูมึงดูนี่
ถ่ายไปเลยเต้เฟิร์สตอนขึ้นอ่ะ
ข้างล่างกับดินน่ะเออน่ะมัน
กูว่ากูจะขากูเนี่ย
เดินลงไปเลยตรงไป
ตรงไปกล้อง
ขึ้นเขากูอะนั่นเลยเขากู
เฮ้ยไอ้กล้องไม่ต้องเดินให้มันใส่ไปแล้วให้ให้มันเดินกลับ
ก็ให้มันเดินออกค่อยโค้งกลับให้เต้ไปช่วยโค้งดี
ออกไปเลยออกไปนู้นเลย
ออกไปไกล
ออกไปไกลตีนกูอีกสัตว์
ถ้าเกิดมีแบบน้ำกระจายคงจะเท่เนาะ
โอ้อย่านะ
เอฟเฟกต์ไงเอฟเฟกต์
เต้ปล่อยเลยให้มันเดิน มันก็มีแต่ภาพคนจับอยู่เนี่ย
เดี๋ยวดินั่นแหละปล่อยเลยเต้
มันโค้งไม่ได้หรอกน้ำไม่ได้
ไปไปไปเดินเลยเดินเลย
มันจะมุดทำเหี้ยอะไรวะ
เต้ไม่ต้องมุดดูอะ
ไม่ต้องมุด
เอาออกไปตรงๆนั้นอีก
ไอ้เต้
เฮียมึงไม่ออกไปอีกล่ะ
น่าให้ออกไปทางนู้นน่ะ
ออกไปเลยอ่ะออกไปเลยอ่ะ
ดีไปทางนู้นน้ำ
ควายที่เดินใส่เนี่ย
ถ้าไม่งั้นมึงก็ไปส่งนู้นก่อนแล้วให้มันเดินเข้ามานี่
ไอ้เต้ให้เดินไปทางนู้นน้ำมันพัดไปฝั่งนู้น
เออเดินออกไปเลย
กล้องเดินออกไปยาวๆนู่น
น้ำเน่า
นั่นแหละเดินออกไปนั่นแหละ
ไปเลยคราวนี้
ค่อยๆค่อยๆเดินเลยโอ้มันไกลมากเลยนะมึงกล้องแม่งซูมไม่ได้อีก
เออ มันไม่เห็นนะเว้ย
ช่างมันช่างมัน
เฮ้ยมันไปได้นะเว้ย
ก็ไปดิ
กล้องค่อยๆหันกลับมาดิ
มันกลับไม่ได้หรอกยาก
ไอ้ก็มึงเดินไปก่อนมึงเดินไปก่อน
ซูมไม่ได้
ต้องเดินไปก่อน
ไม่ได้หรือไม่รู้จะซูมยังไง
ไม่รู้ว่าจะซูมยังไงไงกูยังหาได้ซูม
ไปรอดูที่ซูมได้ไหม
ไม่มีเหรอวะ
ไม่มีหาไม่เจอ
ลองใช้แบบ iPhone อ่ะสองนิ้วรูดเข้าหากัน ไม่รู้จะเหมือนหรือเปล่านะ
ไม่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 ไป ต้องกระทืบทีนึงแล้ว ลองทุกปุ่มแล้วไม่ซูมมันไม่เห็นซูมให้
นี่ไปล่ามกลับเข้ามาดูให้มันเดินกลับมา
เดี๋ยวมันก็ไปนู่นแล้วกลับมาไม่ได้
กลับไม่ได้
ต้องซูม
ได้มันเดี๋ยวเลี้ยว
ได้ แต่ไม่รู้มันซูมตรงไหน
ซูมยังไง
ไอ้เหี้ยนี่ปุ่มอะไรวะ
มันก็อย่าปลายปลายอ่ะมันจะเลี้ยว
เออน่ะน่ะมันก็เริ่ม
ถอยหลังเอาอ่ะถอยหลังเอาอ่ะ ถอยหลังแล้วหันอ่ะ
ทำเหี้ยอะไร
เหมือนแอบถ่ายอะเฮ้ยไม่ได้ถ่าย
เฮ้ยหมุนแล้วหมุนแล้ว
เล่นไปอย่างนี้แหละ
เออเออเออหมุนอีกหมุนอีกเออน่ะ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  ได้ไหม
เนี่ย มองมันเข้ามา
กลับมาก่อนที่งานจะพัง
ครับให้มัน
กลับมาถึงกระจุยกระจายออกแล้วไอ้เหี้ย
เออกล้องเข้ามาเลยนั่นแหละอย่างนั้นแหละเข้ามา
เข้ามาช่องเดิม
เข้ามาถึงฝั่งอ่ะ
ไม่ต้องผ่านกอบัวมึง เอออย่างนี้ได้อยู่แต่แม่งกล้องแม่งไกลมาก
ก็ผมเดินไปถึงครึ่งฝั่งแล้วกล้องมันซูมไม่ได้ครับ
ใช่แกกลับมาตู้มันควาย
เออ โง่จริงๆเลย
ไม่สอนกูก่อนละบ้านกูไม่มี เหี้ยนะ
ไม่ทำไมพูดเบาแต่ว่ากลัวกลัวได้ยินถึงกล้องเหรอ
ได้ไง
แต่ว่ามันต้องหายางยึด มายึดขาไปอย่ามันลื่น
จริงๆไม่งั้นนี้ลื่น
เออเดินมาก่อนเดินมาก่อน มันเป็นตัวทดลองอยู่ มันเป็นตัว demo
เครื่องเครื่องโคตรออกกำลังกายอ่ะ
บ้านเคเหี้ย
เคหกขวบ
ไอ้กล้อง ไอ้เข้หลังมึงอ่ะ
โอ้
ฮัลโหล
โอ้ยมาจริงเนาะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเนี่ย
พยายามหัน
เอาเลี้ยวมึงเอาเลี้ยวเอา
มันเลี้ยว
เอาเลี้ยว
มันอ่ะ
ไหนๆก็ลงมือไปไอ้เต้งไปว่ายน้ำเล่นไป
ไอ้เหี้ยมีตัวประกอบฉากด้วยไอ้เหี้ย กูไม่เข้าใจ เฮ้ยความแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดำน้ำไป
แหมเขาไม่รู้เลยเนาะมีในกล้องด้วย
เดี๋ยวกูจะแวบก่อนเดี๋ยวกูจะวาร์ปไปนู่นกันนะ
วาร์ปดีวาร์ปดีเร็วๆแล้วก็
แล้วมึงจะลุยเหน่ไปทำไมล่ะ
มึงจะไปทางไหนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลย
ไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยจมน้
ตัวเหี้ยจมน้
ดำน้ำ
ไม่ได้ดังเลย
ดำเหี้ยอะไร โอ้
ำจำอยู่ที่เดิมวาร์ปเหี้ยอะไร
ไอ้หรอเหี้ยทีแล้ว
เมื่อกี้
ฮะพอแล้ว พอแล้วก่อนที่มันจะล่ม
กล้องเข้ามา
พอมึงอะกด stop กับ
พอหยุด บอกว่าที่เหลือมันติดแหน จบ
อยู่ตรงไหนวะ